คุณเขมสอนครับวันนี้ผมได้มาสำรวจพื้นที่น้ำท่วมนะครับต้องบอกว่าตรงนี้นะครับเกือบ2 เดือนแล้วที่น้ำยังท่วมขังอยู่นะครับนั่นคือหมู่บ้านเศรษฐกิจในพื้นที่เขตบางแคนะครับวันนี้ชาวบ้านยังต้องสัญจรด้วยรถยกสูงเท่านั้นนะฮะเพราะว่าน้ำด้านในนั้นอยู่ที่ประมาณ1 เมตรถึง1 เมตร 50 เซนติเมตรนะครับ จากจุดที่ผมยืนตรงนี้นะครับจากปากทางตรงถนนเพชรเกษมนะครับจะมีสะพานที่เจ้าหน้าที่นั้นมาสร้างไว้แต่ก็สร้างได้แค่ประมาณเกือบ800 เมตรเท่านั้นนะฮะหลังจากนั้นไม่ได้สร้างต่อไปนะครับทำให้ชาวบ้านที่อยู่ลึกเข้าไปด้านในนะครับหลังจากเดินสิ้นสุดสะพานแล้วก็ต้องเดินลุยน้ำต่อไปนะครับวันนี้ต้องบอกว่าชาวบ้านหลายครัวเรือนทีเดียวที่พักอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับเริ่มที่จะเดือดร้อนแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำที่ท่วมขังมายาวนานรวมถึงน้ำที่เน่าเสียด้วยต้องบอกว่าด้านหลังของหมู่บ้านเศรษฐกิจนี้นะครับจะเป็นคลองบางจากส่วนซ้ายขวานั้นก็จะเป็นคลองทวีวัฒนาและก็คลองราชมนตรีวันนี้ชาวบ้านบอกว่าน้ำที่ไหลลงช้าแล้วก็ลดระดับลงช้านั้นเพราะว่าน้ำจากคลองทวีวัฒนานะครับมีระดับที่ลดลงน้อยมากนะครับทำให้น้ำในหมู่บ้านเศรษฐกิจนี้ลดระดับลงช้านะครับแล้วก็ท่วมขังอย่างที่เห็นนี่นะครับ ชาวบ้านหลายคนบ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าวันนี้พวกเขาลำบากจริงๆครับ คุณเขมสอนครับตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาถึงบริเวณซอยเศรษฐกิจ 16 นะครับต้องบอกว่าสะพานไม้ที่ทางเจ้าหน้าที่สร้างไว้นั้นมาสิ้นสุดแค่ตรงนี้นะครับหลังจากนี้ชาวบ้านต้องเดินลุยน้ำไปหรือบางทีก็ต้องเหมาเรือรับจ้างอย่างที่เห็นนี่นะครับเหมาเข้าไปในซอยอีกนะเพราะว่าด้านในนั้นระดับน้ำท่วมสูงมากเมื่อสักครู่นี้ผมก็นั่งรถ10 ล้อคันนี้เข้ามานะต้องบอกว่าช่วงกลางๆซอยประมาณซอยที่ 7 8 9 10 ตรงนั้นระดับน้ำลึกทีเดียวนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้เป็นความลำบากของชาวบ้านที่นี่นะครับที่พวกเขานั้นต้องจมอยู่ในน้ำนะครับวันนี้ต้องบอกว่าต่างจากวันๆจริงๆนะฮะพวกเขาลำบากถึงขั้นสุดๆเลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวผมสอบถามคุณป้าคุณป้าจะไปไหนครับ
เข้าซอยเนี่ยค่ะซอย17ค่ะ
คุณป้าอยู่ซอย 17อ๋อเป็นยังไงระดับน้ำด้านใน
จ้ะ ในบ้านแค่นี้ ในบ้านนะ
ประมาณเอวประมาณเอวนะ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อแล้วมันขังมานานลำบากไหมตอนนี้ครับ
ลำบากค่ะเรือก็ไม่มี อะไรก็ไม่มีมาแจกไม่ต้องมาคอยดักอย่างเงี้ย
อ๋อนี่คุณป้าออกมาดักรอของแจก
จ้ะ
อ๋อแล้ววันนี้ได้ไปบ้างหรือยังครับ
ได้ข้าว
ได้ข้าว
มากินถุงหนึ่ง
อ๋อครับต้องบอกว่าอย่างครอบครัวนี้ครับก็ยังลำบากอยู่นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ต้องเหมาเรือคุณน้าท่านนี้ออกมานะฮะเพื่อที่จะมาส่งอย่างจุดตรงนี้นะครับแล้วก็เพื่อที่จะเดินทางไปต่อต้องบอกว่าวันนี้น้ำมันท่วมขังหลายวันทีเดียวความลำบากยากเป็นยังไงบ้างสำหรับเรา
นี่ก็ลองดูเนี่ยถังขยะตรงนี้กลายเป็นถังขยะไปแล้ว แล้วก็มีสัตว์ตายอะไรแบบเนี้ยพี่น้ำมันเน่ามาก
ต้องบอกว่าตอนนี้ผลกระทบนี่หนึ่งคือน้ำท่วมขังนานสองคือในเรื่องของขยะ
ขยะเหม็นเน่าแล้วก็อยู่อย่างเงี้ยพี่บางห้องบางที่ก็แบบห้องน้ำใช้ไม่ได้อะ แล้วก็อาหารการกินก็ยังดีที่มีเข้ามาบ้าง พอแบบว่าเข่าไปข้างนอกเงี้ยก็พอมีอาหารการกินเข้ามาบ้าง
ถ้าไม่มีข่าวออกไปนี่ก็คืออยู่กันแบบยถากรรมเลย
หนูก็ว่าไม่น่ามี
เราสงสัยมากเลยว่าทำไมเขาสร้าง
ก็สร้างมาเพื่ออะไรอ่ะจะให้มันอยู่อีกนานแค่ไหนอ่ะให้เราอยู่บนนี้ไปจนขนาดไหน
ที่สำคัญคือสร้างสุดแค่นี้ด้วย
อืม
ซอย16
อืม
เขาน่าจะสร้างเข้าไปลึกข้างในไหม
อะไรนะ
เขาน่าจะสร้างต่อเข้าไปข้างในอีกไหม
หนูว่าเขาน่าจะลดน้ำมากกว่าจะสร้างสะพาน อืมอืม
เพราะว่าชาวบ้านลำบาก
อืม สัตว์เลี้ยงอะไรงี้ก็แบบเครียดด้วยอย่างแมวที่บ้านนี่ก็เครียดขู่ไปทั่วเลยอืม
ฝากบอกอะไรกับคนที่เขาดูแลน้ำหน่อยไหม
อยากจะให้ดูแลและให้ร่วมมือกันให้ช่วยกัน แล้วก็ปรึกษากันหาวิธีแก้ให้ดีใช่ไหมฮะอย่าให้มีแบบ การเมืองเข้ามาแทรกที่ว่าตรงนู้นการตรงนี้ไม่การตรงนี้เดือดร้อนตรงนั้นไม่เดือดร้อนพวกใครพวกเขาอะไรเงี้ยพวกเขาก็ไม่เดือดร้อนพวกที่ไม่มีพวกก็เดือดร้อนเงี้ยอยากให้ร่วมมือกันช่วยกันหาวิธีแก้ อันเนี้ยจะต้องเป็นบทเรียนต่อไปเนี่ยน่าจะต้องทำให้มันแบบ ป้องกันได้ดีกว่านี้ ไม่ใช่ว่าเดือดร้อนกันไปทั่วหมดเลย แล้วก็พอคนวยขึ้นมาทีเอาก็หน่อยนึงปล่อยน้ำทีนึงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันไม่ถูก คุณมีหน้าที่เนี่ย คุณมีอำนาจคุณมีอะไร คุณต้องปรึกษากันให้ดีว่าจะทำยังไง ใช่ไหมคะไม่ใช่รอคนเดือดร้อนแล้วก็มาโวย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 กันนี่มันไม่มีประโยชน์
หลังจากนี้ไปสู้ๆนะครับจนกว่าน้ำจะลดลง
ใช่ก็ต้องสู้ค่ะว่ามาอย่างนี้แล้วทำอะไรไม่ได้ <laughs> ขอบคุณค่ะ
นี่มาน้ำท่วมที่หมู่บ้านเศรษฐกิจ ซึ่งหมู่บ้านเศรษฐกิจเนี่ยจะเป็นบ้านที่ผมพนักพักอาศัยอยู่ และนี่ก็เลยรวบรวมทีมเพื่อนๆเนี่ย มาตั้งศูนย์ประสานงานเป็นศูนย์จรจัดอยู่ในหมู่บ้านเศรษฐกิจ ก็จะมีเรือนี่นะครับเรือลำใหญ่อย่างนี้สองลำรับส่งคนเข้าออกจากทางหมู่บ้านไปข้างใน รับส่งฟรีไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ช่วยกันอย่างกลางคืนดึกดื่นเนี่ยมีผู้รับบาดเจ็บโดนงูกัด หรือว่าผู้หญิงท้องใกล้จะคลอดลูกเมื่อวานซืนนี้ก็ไปส่งมา ที่ปากทางนะครับแล้วก็ช่วยเหลือ พวก หมู่บ้านเดียวกัน แล้วก็ประชาชนทั่วไป แล้วผมก็จะนำข้าวอาหารเนี่ยเข้าไปแจกในที่รถส่วนใหญ่ที่วิ่งจากเมนตามซอยไม่เข้า พวกผมก็จะกระจายข้าวอาหารน้ำดื่มไปเข้าตามซอยทุกซอย ครับ แล้วก็จะมีพวกที่มีจิตอาสาที่มีว่า มาช่วยแจกของเนี่ยบางครั้งเขานำมาเนี่ยเขาไม่สามารถเข้ามาได้เพราะเขาไม่มีเรือ ทางผมก็ประสานงานกัน แล้วก็จัดเรือแล้วก็จัด ผู้ที่ว่าเป็นจิตอาสาหรือว่าผู้ที่เอาของมาบริจาคนั่งไปกับผม แล้วก็ไปแจกตามบ้านตามอย่างนี้ครับ
ต้องบอกว่าหลังจากที่ผมได้เข้าสำรวจในพื้นที่หมู่บ้านเศรษฐกิจแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านที่นี่กังวลมากที่สุดนะครับในเรื่องของน้ำเริ่มเน่าเสียเพราะว่ามีขยะเป็นจำนวนมากครับ เจ้าหน้าที่ได้นำ EM บอลนะครับมาโยนเพื่อที่จะช่วยลดกลิ่นเน่าเสียของน้ำนะครับแต่ก็มาทำได้แค่บริเวณถนนเมนแหลกเท่านั้นนะครับในเรื่องของซอยย่อยต่างๆนั้นไม่ได้เข้าไปทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนมากครับในส่วนของเรือรับจ้างนะครับที่มีการบ่นมาว่า เก็บราคาแพงมากนะครับ วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้มาจัดระเบียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังห่วงอีกหนึ่งเรื่องครับ ในเรื่องของขโมยนะครับ เพราะว่าบ้านบางหลังนั้นไม่ได้อยู่นะครับ ปิดไว้ขโมยชุมมากครับ ฝากตำรวจไว้อีกหนึ่งอย่างนะครับ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับ ที่ผมได้มาสำรวจในหมู่บ้านเศรษฐกิจครับ anakepol pinyo ถ่ายภาพภาสพล โตหอมบุตรฮาร์ดคอข่าวรายงานครับ